สวัสดีครับเมืองเลยยมามาฮ่าพรีเซนต์ bye yeah yeah let's go is trying to force with the force that i wanna be better not worse man it hurts i'm on the search of my words and i put them all together in search cuz i wanna have more วันนี้จะพาไปชมนู่นไหนนั้นไปดูกัน gonna be a star man life's like a blur when you're working this hard day you get yeah i ain't taking my heart write it as a and i'm nasty nobody able to catch me my pop so you don't me 124cc ระบายความร้อนให้หนาไฟหน้า Full LED Headlight ระบบเบรก ABS หน้าหลังความจุทั้งน้ำมัน14ลิตรหน้าว่าแบบ Full LED Heater โซ่ซับเสียงลดเสียงดังของโซ่ในเวลาขับขี่ไปท้าย LED ของมาคนว่หลักสุดเท่เอรับชั้นจับเต็มขนาดนี้พี่ว่าราคาเท่าไหร่กันครับ ราคาเงินสดนะครับอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันบาทครับยังไงกันบ้างครับสลับโปรโมชั่นในวันนี้ที่จัดให้นะครับ ก็คงโดนใจไม่ใช่น้อยนะครับเพื่อการติดต่อสื่อสารที่ชัดเจนนะครับเพื่อการจะได้พบปะกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่องพัฒนาชยยน Channel นะครับแล้วพบกับนะครับคลิปของมือเลยามาฮ่านะครับและปูดีๆกับผมเอเด็ดทุกมุมชั่นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ you got me feeling girl you got me shook from the way your body looks